รายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเรื่องวันสำคัญของไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3โรงเรียนพระไทยอุดมศึกษาสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าหยุดยาวๆแบบนี้เริ่มที่จะคิดถึงโรงเรียนพระไทยอุดมศึกษาของเรา คิดถึงเพื่อนๆในห้องเรียนของเรารวมถึงคิดถึงคุณครูกันบ้างหรือยังคะแต่ต่อให้เราจะคิดถึงกันมากขนาดไหนนะคะในช่วงนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องพบเจอกันผ่านระบบออนไลน์แบบนี้ไปก่อนนะคะเพราะเรายังไม่สามารถเจอกันได้คะ่ะนักเรียนและในวันนี้นะคะครูมิ้นท์ค่ะก็มีเรื่องราวสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับรายวิชาสังคมศึกษา าศาสนาและวัฒนธรรมมาสอนนักเรียนอีกเช่นเคยคะ่ะเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือเรื่องวันสำคัญของไทยคะ่ะชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าวันสำคัญของไทยเพราะฉะนั้นนักเรียนคิดว่าเรื่องราวที่เราจะเรียนกันวันนี้จะเกี่ยวข้องกับคนต่างประเทศหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราไหมคะไม่เกี่ยวข้องนะคะเป็นวันสำคัญของคนไทยในประเทศไทยของเราเท่านั้นคะ่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันหรือ,อยังคะครูมิ้นเชื่อค่ะว่า,วานักเรียนอยากที่จะเรียนกันแล้วใช่ไหมคะแต่ครูมิ้นยังจะไม่ให้นักเรียนเข้าสู่เนื้อหากันตอนนี้นะคะครูมิ้นจะให้นักเรียนมาช่วยค,คุณครูมิน้นท่ายอักษรปริศนาเกี่ยวกับวันสําคัญของไทยให้ได้ก่อนนะคะนักเรียนแล้วเราถึงจะไปเข้าสู่บทเรียนกันคะ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะมาช่วยครูมิ้นดูหน่อยค่ะเกมถ่ายชื่อวันสําคัญของไทย จากอักษรปริศนาอักษรปริศนาวันสำคัญวันแรกของเรานะคะมีตัววอแหวนหมายหันอากาศแล้วเจ้าตัวนี้ล่ะคะอักษรปริศนาตัวนี้คือตัวอะไรมีหนวดมีหูมีตามีจมูกนักเรียนดูแล้วพอจะเดาได้ไหมคะเจ้าอักษรปริศนาตัวนี้ก็คือนอนหนูนั่นเองค่ะจอจานตาม,มาติดๆเลยนะคะ ตามมาด้วยตัวไม้หรนอากาศอยู่ด้านบนจอจานและตัวอักษรปริศนาตัวนี้นะคะมีหงอนสีแดงแงมีปากสีเหลืองเหลืองน่ารักเชียวค่ะนักเรียนทราบไหมค,คะว่าตัวนี้คือตัวอะไรคำตอบก็คือกอไก่นั่นเองค่ะตามมาด้วยรอเรือสระอีเราอ่านคำนี้ว่าอะไรคะนักเรียนคำตอบก็คือวันจัก,กรีนั่นเองค่ะ มาดูวันต่อมากันเลยค่ะวันนี้จะเป็นคำที่ยาวขึ้นมาสักนิดนะคะมีวอแหวนไมหาันากาศตัวเดิมเลยค่ะก็คือตัวอะไรคะนักเรียนนอหนูนั่นเองค่ะต่อมาด้วยรอเรือไมหาันากาศทอฐานและตัวอักษรปริศนาของเราตัวนี้คือรูปภาพอะไรคะรูปภาพธงนั่นเองค่ะตามมาด้วยรอเรือสองลำเลยเห็นไหมคะ เรือสองลำแบบนี้เราเรียกว่ารอหันนั่นเองค่ะและตัวต่อมาเป็นลูกอะไรคะนผูมินใบให้ว่าตัวอักษรปริศนาตัวนี้วิ่งไวมากเลยค่ะพอจะเดาได้ไหมคะว่าคือตัวอะไรหม่อมหมานั่นเองค่ะแล้วก็มีนอหนูสาละอูยอหญิงตามหลังมาเราอ่านรวมกันว่าวันลัทธธรรมนูญล,ลิ้นพันกันไหมคะอ่านพร้อมๆกันอีกสักครั้งนะคะ วันรัฐธรรมนูญเก่งมากค่ะตัวอักษรปริศนาวันสำคัญของไทยภาพต่อมานะคะก็คือวันอะไรนักเรียนช่วยครูมิ้นดูด้วยนะคะมีวอแหวนไม้หานากาศตามมาด้วยเจ้าตัวนอนหนูชอชิงไม้หานากาศอีกแล้วตอเต่าอ,อ,อักษรปริศนาตัวนี้ก็คือรอเรือ ตัวนี้เหมือนเดิมเลยค่ะวิ่งเร็วๆยิ้มเห็นฟันสีขาวๆเลยเห็นไหมคะก็คือตัวหม,ม้อหาตามมาด้วยเจ้าตัวอะไรนะมีลิ้นสองแฉกมีหางยาวๆตัวสีเขียวคืออะไรคะนักเรียนงองูนั่นเองค่ะแล้วก็ตามมาติดๆเลยก็คือตัวสีดำๆมีเขาด้วยคือตัวอะไรคะนักเรียนคอควายนั่นเองค่ะ และสุดท้ายก็มีรอริงตามหลังนั่นเองค่ะเราอ่านรวมกันว่าวันฉัตรมงคลนะคะ<ม>นักเรียนตอบถูกหรือเปล่าเอ้ยวันสำคัญวันต่อมานะคะเหมือนเดิมเลยค่ะวอแหวนไมหันากาศนอหนูปอปลาสระละอีแล้วตัวอักษรปิศนาตัวนี้ละคะมีเขี้ยวใหญ่ๆตัวสีเขียวดูน่ากลัวมากเลยค่ะตัวนี้คือตัวอะไรคะนักเรียน ยอยักษ์นั่นเองตามมาด้วยเจ้ามอมา้าหอหีบสละอารอเรือสละอาแล้วตัวนี้ล่ะคะมีงวงยาวๆมีงาใต้งวงมีหูใหญ่ๆตัวนี้คือตัวอะไรมีแพนด้าใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะตัวนี้ก็คือชอช้างนั่นเองคำนี้นะคะเมื่อเรานำมาต่อกันแล้วจะอ่านว่า วันปิยะมหาราชนั่นเองค่ะและภาพต่อมานะคะเป็นวันกิจกรรมที่นักเรียนก็เคยเข้าร่วมนะคะว่าแหวนไม้หันอากาศนอหนูพอพานไมเ้เอกเอมีอักษรปริศนาอีกแล้วนะคะเป็นรูปอะไรคะนักเรียนทราบไหมคะรูปอ่างนั่นเองค่ะก็คือแทนตัวอออ่างต่อมาตามมาด้วยสระแอหหอหีบไม้เอก มาอีกแล้วค่ะตัวหางยาวงองงูนั่นเองค่ะแล้วตามมาด้วยเจ้าตัวชอช้างสละอาตอเต่าสละอีอ่านรวมกันว่าอะไรนะัเกเรียนทราบไหมคะอ่านว่าวันพ่อแห่งชาติค่ะและภาพต่อมานะคะวอลแวนไม้หันอากาศโนหนูสละแอมอมา้าไม้เอมีสละแออีกแล้วค่ะ ตามมาด้วยหอหีบไม้เอกเจ้าตัวงองูชอช้างสระอาตอเต่าสระอีคำนี้อ่านว่าวันอะไรคะอ่านว่าวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะสำหรับคนที่ตอบถูกทั้ง6วันนะคะปรบมือให้ตัวเองได้ค่ะ เยอะมากมากเลยและตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะในส่วนของการทายชื่อวันสำคัญของไทยซึ่งก่อนที่นักเรียนจะไปเข้าสู่เนื้อหาความรู้นะคะครูมินน้นท์อยากจะให้นักเรียนดูเจ้าสิ่งสิ่งนี้หน่อยค่ะแล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าเจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไรเราเรียกว่าอะไรนักเรียนทราบไหมคะง่ายๆเลยถูกต้องไหมคะเราเรียกเจ้าสิ่งสิ่งนี้ว่าปฏิทินนั่นเองค่ะ จากที่นักเรียนเคยเรียนเรื่องการดูปฏิทินไปในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1และปีที่2ที่ผ่านมานะคะนักเรียนสังเกตไหมคะว่าในปฏิทินของเราจะมีวันหยุดต่างๆหลายวันเลยค่ะซึ่งวันหยุดต่างๆเหล่านั้นนะคะเราจะเรียกว่าเป็นวันหยุดราชการนักเรียนทราบไหมคะว่าวันหยุดราชการที่เกี่ยวข้องกับไทยของเรานะมีส่วนเกี่ยวข้องมาจากเรื่องใดบ้าง วันนี้ครูมิ้นมีคำตอบให้นักเรียนฟังค่ะซึ่งวันหยุดราชการของไทยของเรานะคะมีความเกี่ยวข้องกับชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์และยังรวมไปถึงประเพณีและวัฒนธรรมไทยค่ะและแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะครูมิ้นก็จะมาแบ่งเป็นเรื่องๆสอนนักเรียนนะคะในชั่วโมงนี้ค่ะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชาติและพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ คำว่าชาตินะคะก็จะหมายถึงแผ่นดินที่มีประชากรยึดครองมีอาณาเขตที่แน่นอนมีการปกครองเป็นสัดส,ส่วนมีผู้นําเป็นผู้ปกครองประเทศและมีประชากรทั้งหมดค่ะด้วยกฎหมายที่ประชากรในชาตินั้นกําหนดขึ้นนะคะและในส่วนของคําว่าพระมหากษัตริย์ก็จะหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ที่เป็นประมุขของประเทศมีหน้าที่ปกครองประชาชนผลเมืองในประเทศนั้นๆให้อยู่ดีมีสุขตามกฎหมายตามคันลองคองธรรมจารีตประเพณีและวัฒน,ธ,นธรรมของชาตินั้นๆค่ะคราวนี้นักเรียนก็อยากที่จะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันหยุดราชการนั้นมีความหมายว่าอย่างไรและเอในหนึ่งปีของประเทศไทยเราเราจะได้หยุดวันไหนบ้าง อยากรู้แล้วใช่ไหมคะลองมาฟังว่าหมายของคำว่าวันหยุดราชการกันก่อนเลยคะ่ะวันหยุดราชการเป็นวันที่ล้ำลึกถึงความสำคัญของบุคคลหรือเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตซึ่งมีความสำคัญเกี่ยวข้องกับชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์รวมทั้งที่เกี่ยวข้องกับประเพณีและวัฒนธรรมไทยชุมชนหรือหน่วยงาน ก็จะจัดให้มีพิธีการหรือกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกันลํำลึกถึงเหตุการณ์และเกิดความภาคภูมิใจและยึดมั่นในความดีที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาวันสำคัญของไทยนะคะวันสำคัญหมายถึงวันที่มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆเกิดขึ้น โดยมีพิธีการและกิจกรรมต,ต่างๆที่จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ลำลึกถึงคุณค่าของวันสำคัญด้วยความภาคภูมิใจตัวนักเรียนเองรู้จักวันหยุดราชการที่เกี่ยวข้องกับชาติและพระมหากษัตริย์วันใดบ้างคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนด้วยกันถึง6วันเลยคะ่ะแต่จะมีวันอะไรบ้างนั้นลองมาดูคะ่ะวันสำคัญของไทยที่เกี่ยวข้องกับชาติและพระมหากษัตริย์ ที่นักเรียนควรรู้นะคะก็คือ1เลยค่ะวันจักรีวันรัฐธรรมนูญวันฉัตรมงคลวันปิยะมหาราชวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันพ่อวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันแม่เป็นอย่างไรกันบ้างคะฟังแล้วคิดว่ายากไหมคะนักเรียนจริงๆแล้วไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวครูมิ้นจะมาอธิบายให้นักเรียนฟังทีละวันฟังไปพร้อมๆกันนะคะ วันหยุดราชการที่เกี่ยวข้องกับชาติและพระมหากษัตริย์วันแรกเลยนะคะนักเรียนก็คือวันจัก,กรีค่ะวันจักรีจะตรงกับวันที่6เมษายนของทุกปีค่ะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือรัชการที่1ของเรานะคะ,สะเสด็จขึ้นครองราชเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์จัก,กรีและทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี คำว่าสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นรัชธานีนักเรียนทราบไหมคะว่ามีความหมายว่าอย่างไรคำว่าสถาปนาก็คือแต่งตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ให้เป็นเมืองหลวงของไทยเรานั่นเองค่ะแล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าปัจจุบันนี้กรุงรัตนโกสินทร์นั้นอยู่ที่ใดมีใครทราบบ้างกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนี้นะคะก็คือกรุงเทพมหานครที่นักเรียนอยู่กันนั่นเองค่ะ ในโอกาสนี้นะคะประชาชนจะเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาและบำเพ็ญกุศลเพื่อแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพวงชนชาวไทยวันหยุดราชการที่เกี่ยวข้องกับชาติและพระมหากษัตริย์วันต่อมานั่นก็คือวันปิยมหาราชค่ะ วันที่23ตุลาคมของทุกปีเป็นวันปิยะมหาราชเนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของพระศพนิกรไทยนักเรียนทราบไหมควะว่าในอดีตนะคะก่อนที่จะมาถึงในยุคสมัยของรัชกาลที่5ประชาชนของเราเนี่ยเคยเป็นทาสกันมาก่อนนะคะนักเรียนและถ้าในช่วง ยุคสมัยของรัชกาลที่5ไม่ได้มีการเลิกทาสนะคะปัจจุบันนี้ตัวคุูมินหรือรวมไปถึงตัวนักเรียนเองเนี่ยก็อาจจะเป็นทาสอยู่ในเรือนเบี้ยต่างๆเป็นทาสของคุณนางต่างๆหรือทาสของพระมหากษัตริย์ก็ยังเป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะประสบนิกรชาวไทยเนี่ยจึงมีความรักใคร่ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างมากค่ะ และนอกเหนือจากการเลือกท่านนะคะก็ยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในรัชกาลที่หอีกมากมายเลยค่ะนักเรียนจะสังเกตได้นะคะตามบ้านนักเรียนบางคนเนี่ยหรือตามสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีรูปของรัชกาลที่หแขวนอยู่ค่ะเพราะเหตุนี้นะคะประชาชนชาวไทยจึงพร้อมใจกันถวายพระราชสามัญนามพระองค์นะคะว่าพระปิยมหาราชอันมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนวันหยุดต่อมานะคะนั่นก็คือวันรัฐธรรมนูญค่ะอ่านแล้วลิ้นจะพันพันกันใช่ไหมคะอ่านใหม่นะคะวันรัฐธรรมนูญซึ่งวันนี้นะคะจะตรงกับวันที่10ธันวาคมของทุกปีค่ะเป็นวันสําคัญอีกเช่นเดียวกันนะคะนักเรียนเพราะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่7ของเราได้พระราชทาน รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดในประเทศเพื่อใช้ในการปกครองคนในประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะวันหยุดราชการต่อมานะคะนั่นก็คือวันฉัตรมงคลน,นั่นเองค่ะในปัจจุบันนะคะวันฉัตรมงคลของเราจะตรงกับวันที่4พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันสเสด็จขึ้นครองราชะสมบัติของพระบาทสมเด็จพระปรมนทรพลรามาธิบดีศรีสินมหาวาชิราลงกรณ พระวาชิรเก้าเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงในรัชการที่10ของเรานั่นเองค่ะกานส่งเสด็จขึ้นครองราชเมื่อวันที่4พฤษภาคมพุทธศักราช2562แต่ในอดีตนะคะวันฉัตรมงคลของเราจะตรงกับวันที่5พฤษภาคมของทุกปีค่ะในวันที่5พฤษภาคมนั้นนะคะจะเป็นวันที่ ในหลวงรัชการที่9ของเราหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชของเรานั้นสเสด็จขึ้นของราชนั่นเองค่ะต่อมานะคะจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันพ่อค่ะซึ่งจะตรงกับวันที่5ธันวาคมของทุกปีรัฐบาลได้กำหนดให้วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพระปรมาภิไธยใหม่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเป็นวันพ่อแห่งชาติเพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนไทย ในหลวงรัชการที่9ของเรานะคะคนักเรียนถือว่ามีความสําคัญกับประเทศไทยของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะในหลวงของเรานะคะคทรงมีโครงการพระราชกรณียกิจอย่างมากมายเลยค่ะนักเรียนซึ่งโครงการนี้นะคะถ้าให้ครูมิ้นพูดในคลิปนี้นะคะก็คงไม่หมดค่ะแต่ครูมิ้นจะยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะอย่างเช่นโครงการฝนหลวงค่ะโครงการแก้งดินโครงการแก้มลิงโครงการกังหันชัยพัฒนา โครงการปลูกหญ้าแฝกและยังมีโครงการต่างๆอีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลยแล้ววันหยุดราชการที่เกี่ยวข้องกับชาติและพระมหากษัตริย์วันสุดท้ายที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะนั่นก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาหรือว่าวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะรัฐบาลได้กําหนดให้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจ พระปรมาพิไธยใหม่สมเด็จพระนางเจ้าศริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่12สิงหาคมของทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาติเพื่อเทอิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและเพื่อเผยแพร่พระคุณของแม่ที่มีต่อลูกนั่นเองค่ะและโรงเรียนพระไทยอุดมศึกษาของเรานะคะ ก่อนที่เราจะมาเจอสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะโรงเรียนเราได้จัดกิจกรรมวันแม่ทุกปีคะ่ะนักเรียนแต่ว่าอย่างที่ครูมิ้นบอกไปนะคะว่าวันที่12สิงหาคมนั้นนักเรียนหยุดเรียนกันเพราะเป็นวันหยุดราชการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคะ่ะโรงเรียนก็จะจัดกิจกรรมวันแม่ก่อนวันที่12สิงหานะคะ โดยโรงเรียนจะมีการจัดกิจกรรมได้แก่ให้นักเรียนทำการ์ดน่ารักน่ารักเพื่อที่จะมอบให้คุณแม่และเชิญให้คุณแม่มาโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ไหว้คุณแม่ของนักเรียนนั่นเองค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะเราก็ยังมีวันหยุดราชการที่สำคัญที่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะนักเรียนนั่นก็คือวันที่28กรกฎาคมของทุกปีค่ะ เพราะว่าเป็นวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่10ของเราและวันที่3มิถุนายนก็เป็นวันพระราชสมภพของพระราชินีในรัชกาลที่10เช่นเดียวกันค่ะ2วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดเหมือนกันนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือวันหยุดราชการที่เกี่ยวข้องกับชาติและพระมหากรรษัตริย์ที่มีความสำคัญแก่คนไทยทุกคนนะคะนักเรียน อย่างที่บอกไปมีความสําคัญกับคนไทยเพราะฉะนั้นคนต่างชาติจะไม่ได้ถือว่าวันนี้เป็นวันสําคัญเหมือนกับคนไทยเรานะคะสําหรับวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาลงไปแล้วครูมิ้นขอย้ําเตือนนะคะนักเรียนอย่าลืมดาวน์โหลดใบกิจกรรมแล้วมาทําให้เรียบร้อยพร้อมกับอัปโหลดส่งในแพลตฟอร์มของโรงเรียนภายในวันเวลาที่กําหนดนะคะแล้วในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันในเรื่องของวันหยุดราชะการ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาและประเพณีและวัฒนธรรมนั่นเองค่ะมารอดูกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ